Getaway
วัยรุ่นหนีเที่ยว Good morning ค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมค่ะสุวรรณภูมิแอร์พอร์ต ตอนนี้คือไฟเช้ามาก เช้าทุกทริปเลยอะแล้วก็กำลังวิ่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน
ตอนคีย์บอร์ด
เจอกันที่ภูเก็ตนะจ๊ะ
ว่าไงวัยรุ่น อีกแล้วใช่ไหม
ถูกหลอก
ก็บอกแล้วว่าอย่าใส่หุ้มข้อ
เดจาวูมาก
แต่นี่ก็บอกว่าตอนรีบๆด้วยนะเนี่ยอ่ะ
โอ้ยจะไม่ทันอยู่แล้ว
หกโมงห้าตีห้าสี่ห้าไป
ไป
นี่พอวัน
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็นั่งรอรถกันอยู่ที่สนามบินภูเก็ตเนาะ
หัว
เพราะว่า flight เราเช้ามากนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปเจอกันที่ที่พักเลยแล้วกันเนาะว่าวันนี้เราพักที่ไหนแต่เพื่อนๆต้องเห็นจากหัวคลิปแล้วล่ะ
ใช่
อืม ก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะจ้ะง่วงมากง่วงทุกทริป
วิดีโอน่ะ ใส่เพลงอยู่ อ๋อนี่เน่หายไปไหน เมารถนะครับ ตอนนี้น็อกไปแล้ว ไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว
สวัสดีอย่างเป็นทางการกันอีกหนึ่งรอบนะคะกับ Getaway
วัยรุ่นหนีเที่ยว
เย้ และทริปนี้นะคะเราอยู่กันที่ภูเก็ตอีกแล้ว
Again
อีกแล้วนะ คะ
again and again and again
และทริปนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเรามาพักกันที่โรงแรมถาวรปาล์มบีชนั่นเองค่ะ
ถาวรปาล์มบีช
อยู่ติดกับหาดกะรนเลย
ใช่
ที่สำคัญที่เนี่ยเขาพิเศษตรงที่ว่าเป็นโรงแรมที่มีทั้งคาเฟ่ มีทั้งสวนสัตว์
ใช่ใช่
มีสิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือสไลเดอร์สูงเท่าตึกสี่ชั้นจ้ะคุณ
ใช่ สไลเด อยาก
อยากเห็นหรือยังว่าเป็นยังไง
ไปไปดูกันดีกว่า
เออเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่เนี่ยมีมุมหาทำตรงไหนบ้างนะคะแล้วก็มีห้องแบบคือบอกเลยว่าห้องสวยมาก
อืม ใช่สวนก็สวย
สวยสวยมากๆทุกคนเออเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่าที่เนี่ยมีมุมอะไรบ้างที่เราต้องไปทำคอนเทนต์นะคะ
สวยทุกอย่าง
แล้วก็ราคาถูกมากๆ ตอนนี้จัดหนักจัดโปรจัดเต็มมากๆ รอติดตามในเพจได้เลย หรือจะเข้าไปติดตามในเพจของโรงแรมก็ได้เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้นะคะ
อืม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีมุมตรงไหนสวยๆกันอีกบ้างเนี่ยที่เห็นข้างหลังนี้คืออะไรคะคุณ
ล็อบบี้จ้ะ
ล็อบบี้นะคะ
ล็อบบี้ใหญ่มาก
ล็อบบี้โรงแรมเนี่ย
โคตรใหญ่ ล็อบบี้ใหญ่มากใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ล็อบบี้ยังน่าตื่นเต้นขนาดนี้ แล้วมุมอื่นๆจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน ไปดูกันจ้า ไปเลย สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะ Getaway จะพามาดูห้องที่เรามาพักคืนนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าห้องนี้เป็นห้องที่ขายดีที่สุดของถาวรปาล์ม ถ้าเพื่อนๆจะมาเนี่ยจะต้อง booking ล่วงหน้าด้วย เพราะว่าปังมากแม่เต็มแทบทุกเดือนเลยนะคะ นั่นก็คือ Sea View Deluxe with Sunken Lounge Infinity Terrace นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเป็น type ที่สวยมากๆ เปิดประตูเข้ามาคือประทับใจมากๆ เปิดมาขวามือจะเป็นโซนนี้เลย เป็นโซนห้องน้ำ ห้องน้ำของที่เนี่ยลักษณะเด่นของเขาเลยนะ คือกระจก กระจกสวยมากจริงๆ ทุกคนดูดิ กระจกคือแบบ เออ น่ารักอะมันเป็นวิวที่ดูมีมิติ ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเปิดม่านแล้วก็เห็นวิวทะเลได้ด้วยจ้ะ หาทำไหมมุมเนี้ย และข้างๆประตูนะคะ ก็จะมีโซนเก็บ luggage อีกด้วยนะ เดินถัดต่อมาอีกนิดนึงบอกเลยว่า เตียงใหญ่มาก king size อ่ะ Getaway มาทั้งที หนึ่ง สอง สาม อุ้ยทุกคน ตายละ นุ่มมาก นุ่มมากดีมากค่ะคุณตากล้อง อ่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน daybed นะ ก็คือสาวๆ เป็นมุมมหาชนนะ ต้องทำต้องทำคอนเทนต์ตรงนี้ และที่สำคัญแบบสำคัญมากๆ ตรงนี้จะเป็นมุมไฮไลท์มุมไฮไลท์เลย เป็นเป็นจุดที่ขายดีที่บอกว่าที่เนี่ยจองเต็มทุกเดือนตามมาค่ะ ตรงนี้จะเป็น sunken lounge ทุกคน เราสามารถที่จะ take view แบบ infinity มากอะดูดิ ดูดิ เนี่ย สวยมาก แล้วติดชายหาดทะเลกะรนทุกคน และบอกก่อนนะคะว่าที่ถาวรปาล์มแห่งนี้นะ มีห้องอีกหลาย type มากๆ เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่ามีห้อง type ไหนอีกบ้างไปเดี๋ยวตามเรามาดูกันเลย และสำหรับคนที่ชอบวิวภูเขาแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ตึกสามค่ะ ตึกนี้นะคะ ห้องจะเป็น type Sea View Deluxe Terrace ค่ะ ตามเข้ามาดูเลย นี่ เปิดเข้ามาจุดขายก็จะเป็นห้องน้ำที่มีกระจกเยอะๆ แบบทุก type นะเขาชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เตียง king size เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโอ้ยทุกคนดูระเบียง ใหญ่มาก Sea view จริงๆ ดูดิ สวยมาก โอ้โห เห็นชัดมากอ่ะ
เห็นคาเฟ่ด้วย
ชัดมากค่ะ เห็นแทบจะทุกอย่างในวิวโรงแรมถาวรปาล์มเลย
อืม
ดูสิ แล้วที่สำคัญเห็นทะเล ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยจ้า ตามมาดู type ต่อไปกันเลยค่ะ และ type นี้นะคะ ชื่อว่าดีรักเทเลค่ะ เปิดเข้ามานะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือมุมนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นมุมห้องน้ำอยากจะบอกว่าสวยมากทุกคน ดูวิวกระจกสิ ด้านขวาก็จะเป็นโซน shower นะคะ ดูได้เลยคือกระจกสวยมาก ด้านหลังของทุกคนก็จะมีโซนเก็บ luggage อยู่ด้วยนะคะ และมุมไฮไลท์ของห้องนี้นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น daybed แล้วก็จะมีนี่เลย เป็น balcony เล็กๆนะคะ ที่ให้เราออกมา อุ๊ยไม่เล็กนะ ฉันบอกก่อนว่าไม่เล็ก ออกมาชมวิวสวนแบบนี้เลยทุกคน วิวดีมาก สวยมากก็คือจะเห็นวิวสระว่ายน้ำเห็นวิวทะเลไกลๆด้วยนะ สวยมาก ใครชอบห้องแบบไหนนะคะ มีหลาย type ให้เลือกมากๆ ก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะคะ ที่ถาวรปาล์มค่ะ และที่ถาวรปาล์มแห่งนี้นะคะ ก็ยังเอาใจน้องๆ เอาใจเด็กๆ และสายคนรักสัตว์ด้วย เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีโซน Animal Zoo ด้วยนะคะตามมาดูกันเลยค่ะ
อืม
เก่งมาก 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 เก่ง นี่มีกระต่ายด้วยค่ะทุกคน น่ารักมาก ดูน้อง
ดูจะเป็นทาง
กระต่ายที่นี่มีกี่ตัว น่าจะประมาณสองสามตัวเนาะ
สามตัว สามสี่ตัว
เออนี่ตัวนี้ตัวเล็กน่ารักมากเลย ดูน้องสิ
เอ็น ดี
<laughs> จะมีพี่ๆพนักงานดูแลแบบนี้เลยนะ น่ารักมากๆ ดูแลอย่างใกล้ชิดแบบนี้เลยนะคะ นี่หน้าเห็นไหม เขาก็จะแบบพี่พนักงานเขาก็จะจับนกให้เราได้ถ่ายรูปด้วย มีให้ป้อนอาหารแบบนี้ด้วยนะคะ ฟรีหมดนะ ถ้ามาถาวรปาล์มนะ ดูดูดูแล้วดูน้องกิน
ใช่ น้องจะบินหนี
เก่งมาก อันนี้ก็คือนกพิราบขาวนะคะ ดูสิ ดูน้อง มือลงมา
ใหญ่ตกใจทั้งตัว มีนมกินไหม <laughs> หิวนมเหรอ
และที่นี่นะคะ Animal Zoo นะ ก็จะเปิด สอง รอบนะคะ ที่ถาวรปาล์มมีรอบ สิบโมงถึงเที่ยง แล้วก็รอบ สี่โมงถึง ห้าโมงทุกคน นี่เห็นว่าน่ารักมาก เดี๋ยวเราพาไปดูรูปกันดีกว่านะคะ ว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไง ไปดูกัน น่ารักมากเลยเก่งมาก เดี๋ยวใส่เพลง อ่าโอเค มาเออ มีรูปรูปรูปก่อนปะ
ใจเย็นๆนะกับทุกคน
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเย็น โอเค โอ้โห
แม่หมู
อุ้ยน่ารักมากดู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 
แม่หมู แม่หมู
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ และที่ถาวรปาล์มนะคะ เขายังเอาใจคุณผู้ชาย มีคาเฟ่อะไรคะคุณ Coffee Talk ให้อีกด้วยนะ แล้วก็เนี่ยทานกาแฟจิบกาแฟแล้วก็ชมวิวทะเลแบบนี้เลยนะ ก็คือฉันนึกว่าอยู่ไมอามี่จ้ะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีเมนูอะไรน่ารับทานกันบ้างนะคะ และที่ถาวรปาล์มนะคะ นอกจากจะเอาใจคุณผู้ชายมี Coffee Talk แล้ว ก็ยังเอาใจสาวๆด้วยการมีนี่เลยค่ะ Sweet Talk อีกด้วย เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามีเมนูอะไรที่น่ารับทานบ้างตามมา เอาจะเข้ากับเสื้อนี้นะ รสเดียวค่ะ และสำหรับคนที่มาพักที่ถาวรปาล์มแห่งนี้นะคะ ร้านอาหารเนี่ยบอกเลยว่าดินเนอร์เนี่ยดีมากๆ ติดริมทะเลเห็น sunset แบบชัดเจนเลยนั่นก็คือที่ร้านเชานั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาเข้ามาดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าตามมาเลยจ้ะ ไงเนาะ ว่ายังไง
ไปกัน